สวัสดีครับ ในไฟล์นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำถึงตัวการใช้งานนะครับ โปรแกรม Solidworks นะฮะซึ่งนะฮะโปรแกรม Solidworks เองนะครับเดี๋ยวนี้มีได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะฮะในการออกแบบนะฮะหรือว่า ขึ้นในส่วนของ 3D Modeling นะครับ โดยคอนเซปต์ของในส่วนของโปรแกรมขึ้นรูปแบบ 3D นะครับ เราจะใช้ลักษณะของ การเราเรียกว่า feature นะครับ โดยหลักการก็คือเลือกในส่วนของ plane ที่เราจะสเก็ตนะครับ หลังจากนั้นนะฮะรูปแบบที่เราสเก็ตไว้นะครับ ก็จะสร้างเป็นรูปมิติขึ้นมานะครับ วันนี้สาธิตการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ แบบง่ายๆสำหรับ Solidworks นะฮะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ไปที่ New File นะครับ กด New Part นะครับ นะครับตัวโปรแกรมก็จะ generate ในส่วนของเมนูขึ้นมาให้เรานะครับ ทีนี้นะฮะมาดูที่ในส่วนของ viewer ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของการเลือก front นะฮะ top right นะครับ โดยปกตินะครับก็จะอ้างอิงนะฮะในส่วนของ standard นะครับ front top right นะฮะ ในที่นี้นะครับผมจะขึ้นรูปในส่วนของเพจขึ้นมา1เพจนะครับ ผมจะสเก็ตนะฮะ ด้าน top นะฮะ นะครับ มาที่ top ตรงนี้นะครับ คลิกขวา นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง insert sketch ตัวนี้นะฮะ นะครับ plane ของด้าน top ก็จะมาตรงหน้านะฮะของเรานะฮะเขียนในที่นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสเก็ตนะฮะจะเห็นว่าเรามีในส่วนของแถบของสเก็ตนะฮะแล้วก็ feature นะครับ นะฮะ โดยเบื้องต้นก่อนนะฮะผมจะสเก็ตรูปขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เขียนเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะด้วย corner นะครับ คอนเซปต์ก็คือนะครับเลือก plane นะครับสเก็ตนะฮะผมเริ่มสเก็ตจากจุด origin นะครับไปด้านขวามือตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการให้ขนาดนะครับด้วย Smart Dimension ตัวนี้ นะครับ เลือกให้ขนาดที่เท่าไหร่บ้างนะครับจิ้มที่เส้นแล้วก็ลากออกมานะครับ ผมให้ขนาดที่ 200 นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลย 200 แล้วก็ Enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลือกที่ด้าน ขวาตรงนี้นะครับ ให้ขนาดที่ 100 นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ในส่วนของสเก็ตออกมานะครับ แล้วก็บอกในส่วนของมิติของสเก็ตด้วยนะครับ ว่ากว้างคูณยาวนะครับแบบ 2 มิตินะครับ เมื่อมองเข้าไปทางด้าน Top View นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของการใช้เมาส์นะฮะของโปรแกรมในการเขียน 3D โดยทั่วไปนะครับ เราสามารถใช้ในส่วนของ Scroll Bar ได้นะครับ ในส่วน Scroll Bar ของ Solidworks นะฮะหรือว่าปุ่มหมุนๆที่ตรงกลางอยู่ระหว่างตัวซ้ายขวานะฮะคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ เราสามารถที่จะ zoom in zoom out ได้นะครับดูนะครับ ตรงนี้ก็ต้องฝึกนะครับนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลักการของการ zoom in zoom out นั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งเมาส์นะฮะถ้าเมาส์วางที่ตำแหน่งไหนนะครับดูนะครับ ถ้าเมาส์วางที่ตำแหน่งตรงกลางชิ้นงานนะฮะชิ้นงานก็จะซูมเข้ามาที่เมาส์นะฮะเมาส์อยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านขวาชิ้นงานนะครับ การซูมเข้าซูมออกเห็นไหมฮะ จะหนีไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องอาศัยฝึกฝนนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากเราสเก็ตแล้วก็ให้มิติเรียบร้อยนะครับ เราก็กดในส่วนของการ sketch finish ตัวนี้นะครับ เมื่อกด Sketch Finish เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาในส่วนของ feature นะฮะ นะครับ ผมจะ extrude นะครับ เป็นการ เพิ่มเนื้อนะครับ Extrude ตรงนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าในส่วนของที่เราสเก็ตไว้เมื่อกี้นะครับ200คูณ100นะครับ แล้วก็ จะเพิ่มในส่วนของมิติตัวที่มีความหนาขึ้นมานั่นเองนะฮะนี่ก็คือจากสเก็ตนะครับ เรามาใช้คำสั่ง feature เพื่อที่จะให้ได้ภาพออกมาเป็น 3 มิตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกำหนดในส่วนของว่า เพจเราจะหนาขึ้นมาเท่าไหร่ นะครับ ในที่นี้ผมให้หนาขึ้นมาสัก 20 มิลลิเมตรนะฮะผมก็กดไป enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดในส่วนของเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ก็เป็นการจบในส่วนของการสร้าง 3D Model ขึ้นมาแบบง่ายๆ นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปดูด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของ feature ขึ้นมา 1 ตัวเป็นในส่วนของ Boss Extrude 1 นะครับ เมื่อเรากดเครื่องหมายเป็น Tree View นะครับ บวกขึ้นมานะฮะ ก็จะเห็นว่ามีสเก็ต1ขึ้นมานะฮะสเก็ต1ก็คือสเก็ตที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นั่นเอง นะครับ ในส่วนของ Solidworks นะครับ จะง่ายต่อการแก้ไขขนาดมากนะครับ เมื่ออยู่ในส่วนของ 3D ตรงนี้เป็น part นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะจิ้มเข้าไปนะครับ แก้ไขจาก200 100นะฮะเป็น 150 นะครับ Enter ได้ นะครับ ภาพอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะจนกว่าเราจะกดในส่วนของ Rebuild นะครับ จะเห็นว่าความกว้างนั้นกว้างออกไปนะครับ หรือดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เปลี่ยนที่ดับเบิลคลิกที่ 20 นะฮะ ตรงนี้ก็จะเข้ามาในส่วนของ edit feature โดยอัตโนมัตินะฮะ แก้เป็น 50 นะครับ enter นะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่เครื่องหมายถูกที่ dimension นะครับ แล้วก็ rebuild นะครับ ความสูงก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยคอนเซปต์นะครับ เราสามารถแก้ได้ทั้ง edit นะครับ คลิกขวานะครับ ที่ตัวนี้นะเมื่อกี้นะฮะ เราสามารถใส่ที่ edit นะฮะ sketch ได้นะครับ กลับย้อนกลับไป นะครับ แก้ไขจากตรงนี้ให้เรียบร้อย นะครับ Enter นะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็กด finish นะครับ หรือเราจะแก้ไขที่เมื่อกี้เราแก้ไขมาเลือกที่ sketch นะฮะ แล้วก็คลิกเลือกที่ edit sketch นะฮะ หรือเรามาแก้ไขที่ extrude นะฮะ มาเลือกที่ extrude 1 ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ใช้คำสั่ง edit feature นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับ ในส่วนของความหนา หรือว่าส่วนที่เรา extrude ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็ จะเป็นเบสิกง่ายๆนะครับสำหรับการขึ้นรูป 3D Modeling นะครับ ในส่วนของ โปรแกรม Solidworks นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะ นำไปออกแบบพวกเครื่องจักรกลอัตโนมัติ หรือว่าพวก fixture ต่างๆนะครับ อุปกรณ์จับยึดนะฮะหรือว่า Material ต่างๆได้ นะครับ ก็ เดี๋ยวในส่วนของไฟล์ต่อไปนะฮะก็จะแนะนำในส่วนของการ เขียน ในส่วนของฟีเจอร์ตัวอื่นนะฮะ extrude มี extrude cut นะครับ มีในส่วนของการเจาะรูแบบโฮพิศาสนะฮะ มี revolve cut นะฮะ sweep นะฮะ แล้วก็มีพวก rip พวก dip อะไรต่างๆทำ shelf อะไรต่างๆ ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ไฟล์ต่อไปแล้วกันนะฮะสำหรับไฟล์นี้ก็เพิ่ง เริ่มต้นนะฮะในการเรียนรู้การเขียนนะครับ 3D นะครับขึ้นรูป นะครับ โดยวิธีการ ใช้ฟีเจอร์ นะครับ ก็ขอฝากไว้นะฮะสำหรับในส่วนของ การเขียนแบบโดย Solidworks นะฮะก็สามารถติดตามในส่วนของ สคริปต์ไฟล์ตัวนี้ได้เรื่อยๆนะครับ ทาง เว็บไซต์นะครับ108นะครับ engineering.com นะครับ ตรงนี้ก็ขอฝากแล้วก็ช่วยกันแชร์ความรู้ทางด้าน engineering นะครับ ผ่านเว็บไซต์ด้วยนะครับ ไฟล์นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ